เราต้องเอาดินเข้ามาด้วย เอามานิด พอเขาโตสักหน่อยเขาแข็งแรงเดี๋ยวคุณป้าก็จะเอามาเปลี่ยนกระถาง รอให้เขามีดอกออกก่อน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคุณป้านะ ใครรู้ชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกคุณป้าด้วยนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ